ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ต้องปรับให้สบาย ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงว่างว่าง ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจใส บริสุทธิ์ เกลี้ยงเกลี้ยงไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย แล้วก็รวมใจ กลับเข้าไปหยุดนิ่ง อยู่ภายในกลางกายของเราอย่างง่ายๆ แตะใจของเราไปเบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจนะจ๊ะ ว่าเป็นฐานที่7แตะใจไปเบาๆ อย่างสบายๆนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ดวงบุญใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส สะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรโลกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรืออย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำใสๆหรือเหมือนกระจกใสๆนะจ๊ะ อย่างน้อยก็อย่างนี้เนี่ย หรือใส เกินความใสใดๆในโลก ดวงบุญนี้อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเราเป็นพระอริยเจ้า จะส่งผลไปทุกภพทุกชาติ จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญ บุญนี้เป็นบ่อเกิด แห่งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติ ทำให้เรามีรูปสมบัติอันงดงาม มีทรัพย์สมบัติเอาไว้ ใช้หล่อเลี้ยงสังขารและสร้างบารมี มีคุณสมบัติ คือความรู้ดีความสามารถดีความประพฤติดี ที่จะทำให้ภารกิจการงานประสบความสำเร็จ ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ มีบริวารสมบัติ มีพรรคมีพวก มีความสะดวกสบาย มีคนรองรับงานเรา ทำให้เรา ประกอบภารกิจได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ แม้ละโลกไปแล้วก็ไปเป็นทิพยสมบัติ มีวิมานอันเป็นทิพย์ วิมานเงินวิมานทองวิมานทองแก้ว ที่สวยงามมากๆมีทั้งอาหารทิพย์ บริวารอันเป็นทิพย์เป็นต้น เรียกว่าทิพยสมบัติ มีอายุอันเป็นทิพย์ที่ยืนยาวนาน กว่าในโลกนี้มากมาย ให้เราได้ไปเสวยสุข อยู่ในเทวโลก แล้วก็จะได้นิพพานสมบัติคือได้บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุวิชาธรรมกาย ไปสู่จุดหมายปลายทางคือที่สุดแห่งธรรมได้ ทั้งหมดบังเกิดขึ้นจากบุญได้สั่งสมเอาไว้นี่แหละ บุญก็จะกลั่นไปเป็นบารมี เป็นรัศมี เป็นกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเจียบขาด ให้เราประสบความสำเร็จ ในชีวิตทั้งทางโลกทางธรรม ปัจจุบันในชาติบุญนี้ก็จะส่งผล ให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน หรือในสิ่งที่ เราปรารถนา เพราะฉะนั้นบุญนี้เป็นถึงเรื่องสำคัญที่ เราจะทอดทิ้งไม่ได้ มีความสำคัญมาก ต้องทำบ่อยๆ ต้องทำเยอะๆ ทำสม่ำเสมอ เพื่อจะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาดังกล่าว ที่เราได้ดำเนินชีวิตผิดพลาด ในยามที่ประมาทในการดำเนินชีวิต ในหลายภพหลายชาติ กระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย บุญเท่านั้น จึงจะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารได้ เพราะฉะนั้น ลูกที่สั่งสมบุญ ในกาลเวลาที่ผ่านมากระทั่งวันนี้เนี่ย ให้ปลื้มใจ ทำใจให้ใสๆนึกถึงบุญดังกล่าวเหล่านั้นแหละ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆใส บริสุทธิ์ ทำใจหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆอยู่ในกลางดวงบุญใสๆนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนใครที่ คุ้นเคยกับความละเอียด เข้าถึงความสว่างภายใน เห็นดวงเห็นองค์พระ ก็ปล่อยใจไปสู่จุดนั้น คือแตะใจไปเบาๆ พอถูกส่วน ใจมันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ ข้างในก็โล่งว่างกว้างออกไป สู่ความละเอียดที่เพิ่มขึ้น กายก็ยิ่งใส ใจก็ยิ่งใส ถ้าตามเห็นจำกิโลเราก็จะยิ่งใส ยิ่งสะอาด ยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไปไม่ยั้งเลย ใจเราจะเคลื่อนผ่านกลางกายไปอย่างง่ายๆ อย่างมีความสุข มีความบริสุทธิ์ องค์พระจะผุดผ่านกายของเรามาเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง องค์ที่ใส ที่สวยงาม ที่บริสุทธิ์ที่มีอานุภาพเพิ่มขึ้น ก็จะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ใจหยุดใจนิ่ง นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยง แล้วก็จะเอาบุญนี้ให้กับผู้ที่ เราอุทิศบุญไปให้ จะเป็นบรรพบุรุษบุพการีหรือผู้ที่เป็นที่รักของเรา ใครก็ตาม ท่านก็จะเอาบุญนี้ไปให้ทุกท่านเหล่านั้น ที่ทุกข์มากก็จะได้มีทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็จะมีสุขมาก ที่มีสุขมากแล้วก็จะมากยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จะถึงท่านเหล่านั้น แล้วก็จะเอาบุญเนี่ยซ้อนทับทวี ให้ได้ผลบุญในปัจจุบันนี้ ให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้พบปะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ให้เราได้ บรรลุธรรมกายได้อย่างง่ายดาย มีสรณะมีที่พึ่งที่ระลึก เข้าถึงพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะในตัวได้ อย่างง่ายๆ โลกจะต้อง ทำกายวาจาใจของเราให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญ ที่ยังต่อเนื่องไหลต่อเนื่อง กระแสทานในบุญนี้จะเชื่อมทุกกาย ให้เรามีแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต นั่งธรรมะก็พบพระธรรมกาย เห็นดวงธรรมเห็นแสงสว่าง ประกอบธุรกิจการงานอะไรก็สำเร็จ เพราะฉะนั้น7 วันนี้อย่าให้บุญหกบุญหล่น บุญจะหกจะหล่นได้ ต่อเมื่อ เราขาดการระลึกนึกถึง ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปในเรื่องต่างๆให้ใจเราหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ หงุดหงิดงุนงานฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอื่น บุญก็จะไม่ค่อยได้ช่อง ที่จะส่งผล เรากระแสทานแห่งบุญจะแรง ภายใน7 วันนี้ หลังจากนั้นก็ ถ้าเรานึกถึงบุญก็จะไหลต่อเนื่องอีก แต่จะแรงไม่เท่ากับ7 วันนี้ เพราะฉะนั้น ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆ อย่าให้หงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่านรำคาญใจ ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่กลางกายอย่างนี้เนี่ย ให้ได้สิ่งสม่ำเสมอ กระแสทานแห่งบุญท่อทานแห่งบุญ ก็จะเชื่อมต่อ จากอายตนะนิพพานมาถึงตัวเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก เพราะฉะนั้นต่อไปเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูก ประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ สัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันยังพลัง อรหันตานัญญเตเชนรักังบันดามิสัพพโส เตตลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต